ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกันยามบ่ายๆนะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ เรียกว่ามีดหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ ยุคต้นกับยุคกลางนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะครับ ก็จะมีหลายอย่างมีหลายรูปแบบนะครับด้ามงาฝักงานะครับ แต่เล่มนี้นะครับ พิเศษนะครับก็คือนะครับ เป็นเขานะครับ แบบนี้น่าจะเป็นเขากวางนะครับ เพราะว่าใหญ่นะครับ นี่นะครับ ดูครับ งาเก่าไม่ใช่ครับ เขาเก่านะครับ เขากวางนะครับ ดูนะครับ หน่อนะครับ เต็มเลยนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ หายากนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเขาแบบนี้นะครับ เขากวางนะครับสมบูรณ์นะครับ อายุนั้นเป็นร้อยปีนะครับนี่นะครับ ดูครับสวยงามมากเลยนะครับ โอ้โหนะครับ นี่ขนาดทองเหลืองนะครับนี่นะครับ ทองเหลืองเก่านะครับ ดูครับ นี่นะครับ ดูการรัดหวายนะครับ แบบโบราณนะครับ คู่ตัวเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เก่าเก็บนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เก่านะครับ ดูไม้นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ มีรอยจานนะครับมีรอยจานบางๆนะครับตามฝักนี้นะครับนี่นะครับ ต้องใช้กล้องส่องนะครับ จะเห็นนะครับ ลายมือหลวงพ่อรอยจานไว้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ รอยหลวงพ่อจานไว้นะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ รอยจานเห็นไหมครับนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ ดูครับท่านใดอยากจะบูชานะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเขากวางนะครับ นี่นะครับ รอยจานลายมือหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหนะครับนี่นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับอายุเป็นร้อยปีนะครับ ดูเขานะครับดูเขานะครับเก่าแห้ง นะครับ เขากวางนะครับโอ้โหนะครับนานๆจะเจอนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เจ้าของน่าจะลงรัก ไว้นะครับ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ12 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้าม12 นิ้วนะครับนี่นะครับ เก่านะครับดูภายในนะครับโอ้โหนะครับแห้งสนิทนะครับเบาเลยนะครับไม้นี่นะครับ นี่นะครับ สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นี่นะครับ ดูครับ โอ้โหนะครับดูการตอกนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับ ดูครับ ลายเสมาใบโพนะครับนี่ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับในรูปแบบ เขานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทองเหลืองนะครับนี่นะครับเป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองเก่านะครับจะมีเป็นแบบนี้นะครับทองเหลืองเก่านะครับ นี่นะครับ หายากนะครับแบบนี้สมบูรณ์แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับโอ้โหนะครับดู เขาลงรักไว้นะครับ เหล็กอย่างดีสนิมไม่กินเลยนะครับนี่นะครับ ความยาวรวมด้าม12 นิ้วนะครับเฉพาะใบ7 นิ้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ บางคนบอกทำไมไม่ดึงให้สุดนะครับก็เพราะว่านะครับ อาจจะมีนะครับ ทาง ผู้ดูแลนะครับ ไม่ให้ดึงสุดนะครับให้ดึงออกแค่นี้นะครับพอได้เห็นลายนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ในรูปแบบเขา นะครับนี่นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ แน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับนะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับนะครับ นี่เล่มนี้ก็อีกเล่มหนึ่งนะครับนะครับเก่าเหมือนกันนะครับนะครับ เรียกว่า จุบกลางตอนต้นนะครับนะครับนี่นะครับ ก็ ด้ามงาฝักไม้นะครับ ถ้ายุคกลางนะครับก็จะ ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับ นะครับ แหวนรัดกลั่นตรงนี้ต้องเป็น นาคนะครับ แล้วก็แหมพวกนี้ก็เป็นเงินอย่างนี้นะครับนี่นะครับเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับนะครับ วันนี้เอาของ สวยๆนะครับ ยุคต้นนะครับ นะครับมาให้ชมกันนะครับนี่ไม้พยุงนะครับ นะครับดูที่ไม้นะครับก็ต้องเก่าอยู่แล้วนะครับโอ้โหนะครับดูครับ12 นิ้วเท่ากันนะครับนะครับขาดนิดๆหน่อยๆนะครับเซน2เซนนะครับ ก็ถือสว่า12 นิ้วนะครับใบ7นิ้วนะครับ ก็ขาดเซน2เซนเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ลายเสมาใบโพนะครับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ นะครับมีจุกกลางจะรู้นะครับว่าเป็นฝีมือช่าง สอนนะครับนี่นะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับดูครับ3ร่องนะครับมีดเล่มนี้นะครับ1ร่อง2ร่อง3ร่องนะครับนะครับ นี่นะครับ ลายกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับนะครับ ดึงออกได้แค่นี้นะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับนะครับ ดูครับการเข้าครั่งก็แน่นเปี้ยเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ นะครับ เห็นแวบๆนี่ก็เป็นรุ่นเอานะครับใช่ตะกรุดหรือไม่นะครับแต่เป็นแวบๆนะครับนะครับ ถ้าตะกรุดก็ดีไปนะครับนะครับ สวยงามมากนะครับส่วนราคานั้นนะครับโทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับนะครับ รับรองอยู่กับผมราคาจะไม่สูงนะครับ นะครับแต่ถ้า ออกไปแล้วไม่แน่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับโอ้โหดูครับ รอยลั่นรอยร้าวนะครับนะครับ นะครับ ฉ่ำเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0885861329 นะครับ2เล่มนะครับ นะครับ2สไตล์2รูปแบบนะครับนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาพูดคุยกันนะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้าท่านจะไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ